เราเดินออกมาจากเลาส์หรือห้องรับรองนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปที่ gate ของเรา ซึ่งในวันนี้เราจะไปที่ gate E57 ค่ะ เราเดินตามป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราจะไปขึ้นเครื่องที่ gate E57 เราจะบินจากสนามบินซูริก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไปที่สนามบินเดลีประเทศอินเดียค่ะ ด้วยสายการบินลุฟท์ฮันซ่านะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปค่ะ นี่นะคะ มีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะขึ้นบันไดก็ขึ้นตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ขึ้นบันไดก็เดินไปต่อก่อนนะคะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไม่ถึงที่หมายปลายทาง ไปที่ gate 57 E57 นะคะ ผู้โดยสารก็เยอะ เยอะทุก gate เยอะทุกทางขึ้นเครื่องเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ก็เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องเลยนะคะ ผู้โดยสารก็รอคิวกัน พวกเรามาอยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่มนี้ค่ะ Business Class นะคะ เข้าแถวตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วค่ะ กลุ่มแรกเป็น First Class พอ First Class จบนะคะ ก็เป็น Business Class ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็รอคิวอยู่ ผู้โดยสารในชั้น Business Class ก็เยอะๆนะคะ นี่ค่ะอีกคนนึง เราไปด้วยไปกับคนนี้ล่ะค่ะ เป็นความรู้ใหม่ชนิดหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเราจะบินไปอินเดียนี่นะคะ ต้องมา control พาสปอร์ตตรงนี้ก่อน เพราะว่าเขากลัวว่าจะมีคนที่อยากไปถึงแล้วก็ค่อยสแตมป์วีซ่าตรงนั้น จริงๆแล้วมันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นต้อง control ตั้งแต่ต้นทางก่อน ก่อนที่จะเสียเงินค่าเครื่องบินไปเฉยๆ แล้วก็ได้ส่งกลับมานะคะ เพราะว่าที่อินเดียเนี่ยเขาจะไม่รับวีซ่าที่เรียกว่า arrival visa เขาจะมีเฉพาะวีซ่าที่เราทำจากประเทศต้นทางไปนะคะ ไปเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราไปขึ้นเครื่องกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราเดินไปขึ้นเครื่องนะคะสะพานเชื่อมนี่ค่ะ First Business Economy ไปทางเดียวกันทั้งหมดนะคะนอนค่ะ เดินไปไกลๆนี่เดินมาละ นี่แหละค่ะ เครื่องบินลำนี้แหละค่ะ พวกเราจะบินไปอินเดียนะคะ บินไปกรุงเดลีประเทศอินเดียของสายการบินสวิส เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่เครื่องลำนี้ ลำใหญ่ ลำใหญ่ ลำใหญ่ค่ะ สวิสค่ะขึ้นเครื่องแล้วนะคะนี่มาถึงประตูขึ้นเครื่องแล้วค่ะ นี่คือที่นั่งของพวกเรานะคะ ในเครื่องวันนี้ นี่ค่ะ บินจากสนามบินซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปที่สนามบินเดลีประเทศอินเดียค่ะ ที่นั่งมาคู่นั่งคู่ค่ะ นี่ นะคะ ขึ้นเครื่องมานะคะ ก็มี welcome drink มาแจกนะคะ อันนี้เป็นน้ำอะไรก็ไม่ทราบค่ะ เป็นโซดานะคะ ผสมมา แล้วก็ หลังจากนั้น ก็มีนี่ค่ะ แบบฟอร์มที่เราจะเข้าเมืองเข้าประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูอาหาร นี่ค่ะเขานำมาให้ พอเราได้ที่นั่งแล้วเขาแจกทันทีเลยนะคะ แล้วก็มี welcome drink มาทันทีนะคะ มีแชมเปญกับน้ำอันนี้ค่ะ น้ำโซดานะคะ เราก็เลือกดื่มอันนี้ดีกว่า โอเคค่ะ ได้ที่นั่งเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เครื่องเริ่มเคลื่อนออกจากที่จอดแล้วนะคะ นี่เคลื่อนออกไปเรื่อยๆ มองไปด้านโน้นเห็นเครื่องบินของ Thai Airways อยู่ตรงนั้นนะคะ เขาก็คงบินเร็วๆนี้แหละค่ะ ตอนนี้ ก็ผู้โดยสาร
May we have your attention, please, for the following presentation about safety on board.
ขึ้นละ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ
Your hand luggage must be placed in the overhead bins or under the seat in front of you.
เราถอยออกมาเมื่อสักครู่
It is forbidden to place hand luggage in front of the bulkhead seats
จอดอยู่ตรงนั้นนะ คะ ด้านหน้าเรานะคะ
or the emergency exits. Smaller items such as tablets and mobile phones must be safely secured in the passenger's hand
อันนั้นเป็นอาคารผู้ โดยสาร เป็นประตูขึ้น เครื่องต่างๆนะ คะ
or stowed away.
ไทยแอร์เวย์ก็จอดอยู่ตรงนี้ค่ะ
Larger items such as laptops must be stowed away safely during taxiing, takeoff and landing.
การบินไท ยบินกลับ กรุงเทพนะคะ แต่พวกเรา บินไปอินเดียค่ะ
Please inform the cabin crew immediately if you're and inform the cabin crew immediately.
เดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศด้านนอกของสนามบินซู ริก ประเทศสวิตเซอร์
We would like to remind you that only alcohol served by the cabin crew may be consumed on board.
แลนด์นะคะ เนี่ยว่าเป็นยัง ไงบ้าง มี ที่จอดเครื่อง
Alcohol personally brought on board may not be consumed.
บิน อยู่ตรงอาคารนี้นะคะ เครื่องบินบางลำก็จอดตรงทางขึ้นเครื่องเพื่อให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องค่ะ
Please fasten your seatbelt now as we are taking off.
อย่างเช่นด้านหน้าเรานี่เป็นการบินไทย
Because turbulence can occur unexpectedly,
นะคะ ที่จะบินกลับกรุงเทพล่ะคะ
you are obliged to have your seatbelt fastened whenever you are seated.
อันนี้ฝั่งนี้เป็นเครื่องบินของสายการบินสวิสนะคะ
Whenever the fasten seatbelt sign is on,
ไม่รู้เขาจะบินไปไหน
the use of the lavatories is not permitted.
ค่ะ ด้านหน้าเราโน่นก็เป็น
For takeoff and landing, make sure that the back of your seat is in a fully upright position,
อาคารผู้โดยสารนะคะ ซีก นี้น่าจะเป็นประตูทางขึ้นเครื่อง E นะคะ
that your tables are folded away,
E ต่างๆหมายเลขต่างๆ
and the window blinds are open.
นะคะ
Secure infants with the infant's belt, which will be